สวัสดีค่ะ วันนี้แคทมีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ Toyota Vios 1.5E Minor Change ปี 2017 คันนี้เลยค่ะ รุ่น E คันนี้นะคะ จะเพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามาและกระจังหน้าเปลี่ยนไปค่ะ แม็กสวยเดิมๆจากโรงงาน และยางปี 20 เพิ่มลูกเล่นเข้ามาด้วยการแต่งแถบสีรถสโกรลทำให้มีสไตล์ยิ่งขึ้นค่ะ